ถึงช่วงสุดท้ายของ Teen News นะคะ อย่างที่บอกไปว่าช่วง
ครับ
Cloud Idea วันนี้จะมาพูดถึงการใช้แว่นตาสายตา ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะการใช้แว่นตาเลือกแว่นตาเนี่ย
อืม
ก็จะเน้นบางคนก็ชอบทรงแบบใหญ่ ๆ
ใหญ่ๆใช่ไหม
เหมือนอาราเล่ที่เป็นแบบว่า
อันเบลเลอร์เลยอะเต็มหน้าอ่ะเท่านี้ฮะ
ใหญ่ๆ เหมือนคุณลุงคุณลุงใส่หน่อยจะเป็นเด็กแนวนะคะ ก็มีปัญหาที่ต้องเจออย่างแรกก็คืออย่างบอกว่าเลือกแว่นยังไงให้เข้ากับหน้าของตัวเองดี
อืม
อย่างที่อันนี้ในกรณีที่คนเขาคำนึงถึงรูปหน้าใส่ยังไงให้สวยใช่ไหมคะ
ครับ อืม
วันนี้จะมีเทคนิคการเลือกแว่นให้เหมาะกับรูปหน้าด้วยมาฝากกันเป็นยังไง มีวิธีการยังไงไปชมกันค่ะ
รูปหน้าของคนเราแบ่งออกเป็น เจ็ด รูปค่ะ ได้แก่สี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากลม หน้ายาวรี รูปหน้าข้าวหลามตัดหรือว่ารูปเพชร รูปหน้าหัวใจ รูปไข่ แล้วก็รูปหน้าเหลี่ยม ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่า หน้าของเราเป็นรูปแบบไหน วิธีดังนี้ค่ะ ให้ไปยืนที่หน้ากระจก แล้วก็เอาลิปสติกหรือว่าอายไลเนอร์มา วาดโครงหน้าของเราตามที่เราเห็นลงในกระจกค่ะ เสร็จแล้วลองถอยออกมาดูเช็คดูว่าเป๊ะไหม เมื่อได้รูปหน้าก็ถึงเวลาสำคัญแล้วค่ะ ถ้าหากว่าเราเป็นคนหน้ากลม แว่นที่เราเลือกก็ควรจะมีเป็นทรงใหญ่ เป็นเหลี่ยมที่ลงมาปิดแก้ม ไม่ควรเลือกแว่นทรงกลมแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ตัดทิ้งไปเลย แต่ถ้าหากว่าหน้าเหลี่ยมให้เลือกแว่นทรงกลมค่ะ ถ้าเป็นรูปข้าวหลามตัด หน้าทรงนี้เลือกแว่นที่มีลูกเล่นได้เลยนะคะ โดยเฉพาะแบบที่เรามักจะเรียกว่าแว่นครูไหวนั่นแหละค่ะ แนวแนวชี้ขึ้นข้างบน อย่าให้ทรงของแว่นตกลงมาด้านล่าง แล้วก็อย่าให้ใหญ่จะลงมาปิดที่แก้ม ถ้าหากว่ายาวรี มีเทคนิคก็คือเลือกแว่นที่ไซส์ใหญ่กว่าหน้า แต่แบบเรียวๆ เล็กๆ ยาวๆ ออกด้านข้างเนี่ยไม่เหมาะเลยนะคะ หน้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เช่นกันค่ะ ให้เลือกแว่นที่มีขนาดใหญ่กว่าใบหน้าเหมือนคนหน้ายาว เน้นทรงมนๆหน่อย อย่าไปเลือกทรงเหลี่ยมล่ะ ถ้าหากว่าหน้ารูปหัวใจเลือกตรงข้ามกับคนหน้ายาวเลยนะคะ นั่นก็คือเลือกทรงยาวๆรีๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นแว่นกรอบใหญ่ๆ ปิดแก้ม ที่เขานิยมกันในตอนนี้ไม่เหมาะเลยนะคะ แต่ถ้าคุณมีหน้ารูปไข่แล้วก็ยินดีด้วย คุณเลือกใส่ได้สวยเก๋ทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะ
อืม
อืม
ก็เก๋ๆไปนะฮะแต่บิวมีเทคนิคในการเลือกอยู่อันหนึ่งก็คือ
ค่ะ ยังไงคะ
ใส่ปุ๊บปันห้ามห้ามห้ามตรงแว่นนะครับมันโดนแก้มเพราะว่ารู้สึกระคายเคือง
ค่ะ ห้าม แล้วเอาถ้าสมมติว่าแล้วถ้าทรงเราอ่ะต้องใส่เล็กหน่อย
คือบางทีแว่นอันใหญ่ๆใช่ก็เปลี่ยนเป็นเล็กหน่อยเป็นออกเหลี่ยมๆไปอย่างงี้แล้วแต่คนชอบวิว่านะอย่างหนึ่งคือแล้วแต่ใจเราชอบชอบอันไหนก็อันนั้นอันไหนดูดีก็เอาอันนั้นแหละครับ
ให้มันไม่ อ๋อค่ะ จะได้มีความมั่นใจเนาะ
ถูกต้องอ่ะ
ค่ะ